สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดีคุณช่างแม่งและ FC ของคุณช่างแม่ง FC ของสอดรู้สอดเห็น แล้วก็ FC สายลุงพล ยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกๆคนนะคะ อันนี้ก็มาเจอกันตอนเช้าค่ะ เช้าที่ฝรั่งเศสเนาะ ก็คงจะเป็นช่วงแบบบ่ายๆที่เมืองไทยหรือเปล่านะคะ หรือเที่ยงเนาะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะมาคุยข่าวสารทั่วไปนะคะ ก็ไปฟังคลิปมาของคนช่องใหญ่ๆนะคะ YouTube ช่องใหญ่ๆสายลุงพลเนาะ ก็ไปฟังมาหลายช่องนะคะ ก็มาพูดคุยกันค่ะวันนี้ ความคิดเห็นของ My Love นะคะ ก็คือคนที่จะบวชเป็นพระ หรือว่าคนที่เข้าไปบวชเป็นพระ เป็นเณรอะไรก็แล้วแต่ เป็นแม่ชีนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คืออย่ามุสา หรืออย่าโกหก อย่าพูดปดนะคะ สิ่งแรกที่ควรคิดก็คือสิ่งนี้แหละค่ะ หากท่านพูดปดแล้ว พูดมุสาไปแล้วอะ จริงอยู่คำมุสาที่เราพูดไปอาจจะปลงอาบัติได้ แต่เราพูดบ่อยๆ หรือพูดเรื่อยๆ ต่อให้ปลงอาบัติแค่ไหนน่ะ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่ควรทำสำหรับคนที่เป็นบวชเป็นพระหรือว่าเป็นเณรหรือเป็นแม่ชีนะคะ เพราะคุณถือศีลเข้าไปอยู่ในพุทธศาสนาแล้วสละตัวเองเพื่อเข้าไปบำรุทำนุงพระพุทธศาสนา สั่งสอนพระพุทธศาสนาให้กับคนทั่วๆไปได้ฟังได้เคารพนับถือในสิ่งที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลในธรรม เพื่อสั่งสอนให้คนรุ่นหลังๆ คนที่ลูกหลานต่อไปในอนาคต อยู่ในศีลในธรรม ไม่พูดปัวสา ไม่พูดมุสา ไม่โกหก ไม่พูดปด ไม่มีจิตใจที่จะไปคิดร้ายหรือทำลายใครนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนตัวของ My Love จะคิดอย่างนั้นนะคะ ในเมื่อเราเต็มใจที่จะเข้าไปบวช หรือว่าเต็มใจที่จะเข้าไปบวชเณรหรือบวชที่เป็นแม่ชีนะคะ เราต้องรู้อยู่แล้วว่าการมุสามันไม่ดีใช่ไหมคะทุกคน หรือว่ามุสาหรือให้ร้ายไปนินทาใครก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้มันไม่ดีอยู่แล้ว ก็ไม่อยากให้เอาสิ่งเหล่านี้ไปทำไม่ดีกับคนอื่นนะคะ คือไปพูดปดหรือให้ร้ายผู้อื่น ยิ่งคนที่มีต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในคดีความ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่นะคะ ไม่ควรจะพูดปดหรือให้ร้ายผู้อื่น โดยที่เราไม่ได้เห็นกับตานะคะ เราไม่ได้เห็นกับตาเลยว่าคนคนนั้นเขาทำจริงไหม อย่างกรณีของลุงพลนี่ค่ะ มันก็จะมีการ เข้าไปสอบปากคำเกี่ยวกับพวกที่บวชเป็นพระนั่นแหละค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าท่านให้ข้อมูลให้ปากคำอะไร แต่สิ่งแรกที่เราอยากจะพูดก็คือ อย่ามุสา ถ้าเป็นคนปกติบ้านเราคืออย่าพูดโกหก อย่าพูดให้ร้ายผู้อื่นนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดมันจะเป็นตาบาปสำหรับท่านนะคะ หากคนคนนั้นเขาไม่ได้ทำหรือว่าไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิด เพราะทุกคนไม่ได้เห็นเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้นเลย หากมีคนเห็นเหตุการณ์น่ะ ลุงพลโดนจับไปตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ เข้าคุกตั้งแต่วันแรกที่น้องหายแล้วค่ะ เพราะถ้าคนเห็นเขาต้องออกมายืนยันได้แล้วว่าคนนี้เป็นคนทำนะ ฉันเห็นกับตานะว่าเขาทำเวลานี้เวลานี้เอาไปตรงไหนตรงไหน คนนั้นต้องออกมายืนยันตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องแล้วค่ะ คงไม่รอมาเป็นปีถึงจะโดนออกหมายจับหรอกนะคะ หากมีคนเห็นว่าคนคนนั้นเป็นคนทำ หากมีคนเห็นว่าลุงพลเป็นคนกระทำ ลุงพลคงไม่ได้อยู่มาถึง2 ปีกว่าหรอกค่ะนะคะ เราไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เข้าไปเป็นพยานอะไรก็แล้วแต่ หากคุณไม่ได้เห็นกับตาตัวเองว่าเขาเป็นคนอุ้ม เขาเป็นคนทำ เขาเป็นคนกระทำน้องจริงๆนะ คุณอย่าไปพูดปดให้ร้ายผู้อื่นเลยค่ะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณเข้าไปในศาลแล้วคุณพูดให้ปากคำยังไงบ้าง เพราะเราไม่ได้ไปนั่งฟัง แต่สิ่งที่เราเห็นคือในคดีนี้เนี่ยมันหาผู้ร้ายไม่ได้เลยสักคน มันหาผู้ร้ายไม่ได้เลยสักคน เพราะ DNA ในตัวน้องไม่มีเลย แม้แต่ฉี่ตัวเองยังไม่มี แม้แต่ฉี่ของน้องยังไม่มีเลย ถ้าคนที่เดินป่าหลงป่า มินต้องมีเหงื่อ มีฉี่ มีอะไรของตัวเอง มีหรือคนที่หลงป่าจะไม่ปวดฉี่ จะไม่ไปนั่งฉี่บ้าง อย่างน้อยฉี่ก็ต้องลดตัวเองบ้างแหละนะคะ เพราะเป็นเด็กไม่สามารถที่จะระวังว่าฉันต้องฉี่แล้วไม่ให้เปื้อนตัวเองนะ เด็กมันคิดไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะ เป็นผู้ใหญ่เดินป่ายังต้องมีเหงื่อ ถ้าเด็กหลงป่าขนาดนั้นมีหรือจะไม่มีเหงื่อ ใช่ไหมคะทุกคน เด็กหลงป่ามีหรือยุงจะไม่กัด ผู้ใหญ่เดินหลงป่าหรือว่าเดินไปหาเห็ดเนี่ย ยุงก็กัดก็ตอมแล้วอ่ะ เป็นรอยแผลรอยยุงกัดแล้วอ่ะ ถ้าเด็กไปเดินหลงป่าคนเดียวว่าเอาไปปล่อยนะมันมีหรือจะไม่มียุงกัด มีหรือจะไม่มีอะไรมากัดตัวน้องอ่ะ มันเป็นไปได้ไงอ่ะ คุณหาคนร้ายไม่ได้ ก็อย่าใส่ร้ายผู้อื่นค่ะ ในเมื่อหาผู้ร้ายไม่ได้แล้ว คุณจะไปใส่ร้ายผู้อื่นให้มารับผิดชอบได้ไง ในเมื่อไม่มีใครเห็นเลยว่าผู้ร้ายใครเป็นคนกระทำน้องอ่ะ อย่าปรักปรำผู้อื่น ทั้งๆที่ตาตัวเองก็ไม่เคยเห็นว่าใครทำ อย่าปรักปรำผู้อื่น ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่ตรงไหนนะคะ ระวังเวรกรรมมันจะตามทัน ในครอบครัวของตัวเองนี่แหละค่ะ ให้ร้ายใครอ่ะ เดี๋ยววันหนึ่งกรรมนั้นมันจะย้อนมา เผลอๆมากกว่าเขาด้วยซ้ำไป จะหลุดไหมแค่นั้นแหละนะคะ ไม่ได้ว่าให้ใครนะคะ ว่าให้คนที่ให้ร้ายผู้อื่นนั่นแหละค่ะ ให้ร้ายผู้อื่นทั้งๆที่เห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไง ทั้งๆที่รู้ว่า รู้อยู่กันเองนะ่ะ อย่าให้พูดเลย เพราะว่าคนเราทำอะไรอยู่รู้อยู่แก่ใจแหละค่ะ ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำอะไร ปิดบังคนอื่นได้ แต่ปิดบังใจตัวเองไม่ได้ค่ะ ใจตัวเองย่อมรู้ดีว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น ทุกคนแหละค่ะ ที่อยู่ในคดีนั้นนะรู้อยู่แล้วว่าวันนั้นทำอะไรอยู่ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ตัวเองทำอะไรอยู่ในเวลานั้น ไม่ว่าจะเป็นพยานอะไรก็แล้วแต่ ใจตัวเองรู้ว่าตอนนั้นตัวเองอยู่ และทำอะไรอยู่ ก็เหมือนหลายคนแหละค่ะ ที่บอกที่ออกมาพูดน่ะ ตั้งแต่วันเกิดเรื่องน่ะ เราตามมาข่าวมาตลอด คุณให้ร้ายผู้อื่นเขาได้ไง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็บอกให้ออกมาสงสัยลุงพล อันนั้นก็ออกมาจากปากของแม่น้องโดยตรงนะคะ สงสัยเพราะสื่อบ้าง สื่อออกข่าวบ้างว่าเขาไทม์ไลน์เขาพูดไม่ตรง อ้าว ไหนบอกตอนแรกบอกเจ้าหน้าที่ให้สงสัย พอถามอีกรอบบอกสงสัยจากสื่อ พอสื่อบอกว่าไทม์ไลน์เขาพูดไม่ตรงกันนะเห็นไหม จะเอาอันไหนแน่ล่ะ ระหว่างเจ้าหน้าที่ให้สงสัย สงสัยจากสื่อ เห็นไหมคำพูดของคุณยังเปลี่ยนแปลงเลย คนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องตรงกันทุกครั้งที่พูด แต่ในการพูดนั้นน่ะ มันจะรวมได้ว่าเราพูดสิ่งเดียวกัน ไม่จำเป็นเลยค่ะว่า ฉันพูดวันนี้แล้วคำนี้มันต้องตรงเป๊ะๆที่เราพูดเหมือนเมื่อก่อน แต่การพูดแล้วมันรวมทุกอย่างไว้ในสิ่งเดียวที่เราพูด คือรวมแล้วคือเราพูดในสิ่งเดียวกัน นั่นแหละค่ะคือความจริง พูดใส่ร้ายผู้อื่น แล้ววันนี้เหมือนกัน หนุ่มนอนนาก็พูดสารพัดอย่าง ไอ้เรื่องไอ้ เครื่องทำความร้อนอะไรก็เหมือนกันนะ หากตัวเองไม่มีปัญญาจะซื้อก็อย่าอยากได้คนอื่นเขาค่ะ เครื่องทำความร้อนมันก็ไม่ได้แพงมากมายจนไม่สามารถที่จะซื้อได้ 6-7 พันหมื่นกว่าเนี่ย คุณทำยูทูบเบอร์คุณก็มีโอกาสซื้อได้อยู่แล้วทำไมต้องอยากได้ของผู้อื่นเขามาเป็นของตัวเอง สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นของผู้อื่นและอยากได้มาเป็นของตัวเอง ก็เท่ากับโจรนะคะ โจรในความคิดก็ได้ คิดอยากได้คนอื่น แต่ถ้าเป็นโจรที่ไปปล้นเข้ามาเลยเนะี่ยก็คือโจรโดยสันดาน อันนี้เราไม่ได้ว่านะ แต่เราพูดถึงความคิดของเราอะของของคนอื่นที่มันไม่ใช่ของเรา อยากจะได้มาเป็นของตัวเอง แต่การกระทำหรือความคิดของเราคืออยากได้ของคนอื่น ก็คือมีความคิดที่เป็นโจรไปแล้ว และถ้าตัวเองไปทำเลยอะไปเอาของคนอื่นมาเลย ก็เท่ากับไปขโมยไปลักไปเอาสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของเรา เขาก็เรียกว่าโจรโดยสันดาน อันนี้คือเราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นอยากได้จังเลย ของเขาอะเราอยากได้ อันนี้ก็คือความคิดที่เป็นโจรค่ะ แต่การกระทำยังไม่ได้เป็น แต่ความคิดมันไปแล้วอะความคิดมันไปแล้วว่าอยากจะได้ของคนอื่น ก็เท่ากับเราคิดที่จะเป็นโจรแล้วอะคิดที่จะเป็นคนร้ายไปแล้วอะอันนี้คือความคิดค่ะ ยังไม่ได้บอกว่าคุณกระทำแต่ความคิดของคุณมันไปแล้วค่ะ สิ่งไหนก็แล้วแต่หากเราอยากได้ทำงานแล้วเก็บเงินซื้อค่ะ อย่าหวังว่าจะต้องเอาของผู้อื่นเขา วันนี้เราเก็บไปสิ เราไปดูราคาไว้ เหมือนที่เราอยากกินของนั่นแหละค่ะ เราไปดูราคาไว้เลยว่า ราคาเท่าไหร่ มาเก็บเงินค่ะทำงาน เก็บส่วนหนึ่งไว้ว่าเราจะไปเอาอันนี้นะ เราจะไปกินอันนี้นะ เราอยากกินอันนี้นะ ราคามันแพง แต่เรายังไม่สามารถกินได้ เราอยากได้อันนี้นะ แต่ราคามันแพง เรายังไม่สามารถที่จะไปเอาได้ทำงานเก็บเงินส่วนนั้นไว้ หยอดกระปุกไว้ หยอดกระปุกไว้ เมื่อครบกำหนดตามราคาที่เราอยากได้ ไปเอาค่ะ นั่นคือน้ำพักน้ำแรงของเรา เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเขาค่ะ นะ ของของคนอื่นอย่าอยากได้เลยค่ะ สิ่งใดที่มันจะเป็นของเราวันหนึ่งมันจะมาหาเราเองค่ะ สิ่งใดที่มันจะเป็นของเรา FC ของท่านจะให้ท่านเองแหละค่ะ ไม่จำเป็นต้องอยากได้ของผู้อื่นเขามาเป็นของตัวเอง โดยออกหน้าออกตานะคะ มันทำให้เห็นสันดานของคุณค่ะว่าคิดยังไงทำอะไรอยู่ สันดานของคนนี่แหละค่ะ มันจะออกมาจากคำพูดของเรานี่แหละ ว่าเราคิดยังไง อยากจะทำอะไร แม้แต่พี่น้องของตัวเองยังไม่เอาเลยอะ ยังพูดให้ร้ายอยู่ได้ตลอดเวลา ต่อให้คดีความนี้หมดไปแล้วอะ ใจพี่เขยก็คงไม่เหมือนเดิมหรอกค่ะ เพราะถูกกระทำมา2 ปีกว่าแล้วอะ ถูกคนในครอบครัวนี้กระทำย่ำยีมาสารพัดแล้วอะ อย่างพ่อก็เหมือนกัน แอดพูดเสมอแล้วค่ะ แอดเชื่อของแอดอย่างนั้นละค่ะ ถ้าคดีนี้ไม่มีป้าแตนนะ มีหรือเขาจะเข้ามาหาลุงพลป้าแตน ถามหน่อย ระหว่างลูกเขยกับลูกชาย สิ่งแรกที่เขาต้องเลือกคือลูกชายค่ะ ไม่ใช่ลูกเขย อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ละค่ะ ลูกเขยกับลูกชายผิดใจกันเนี่ย มีหรือลูกพ่อตาจะมาเข้าข้างลูกเขย ยังไงก็เอาลูกของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ต่อให้ลูกตัวเองผิดแค่ไหนก็แล้วแต่ เป็นพ่อต้องเอาลูกค่ะ ในความคิดของ My Love ที่เห็นมาตลอดเวลา โอ้ยลูกฉันดีไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยว่าร้ายใคร ยังไงลูกฉันก็ดี ก็ดีสำหรับพ่อแม่ไงคะ แต่ไม่ได้ดีสำหรับผู้อื่นไง มันต้องคิดถึงมุมนี้ด้วย ว่าลูกตัวเองดีกับผู้อื่นแค่ไหน อันนี้พูดเรื่องจริงค่ะ ไม่ได้ใส่ร้ายเลยละค่ะ พูดเรื่องจริงของทุกคนในโลกใบนี้ค่ะ ระหว่างลูกเขยกับลูกชายตัวเองเนี่ย จะเลือกใคร อย่างอันแรกคือต้องเลือกลูกของตัวเองอยู่แล้ว ไม่มีทางหรอกค่ะ ที่จะไปเลือกลูกเขย ต่อให้ลูกเขยทำดีแค่ไหน ทำดีให้แค่ไหน ถวายทุกอย่างที่อยากได้แค่ไหนก็แล้วแต่ แต่วันที่ต้องเลือกข้างก็คือต้องเลือกลูกตัวเองอยู่แล้ว ไม่เลือกหรอกค่ะลูกเขยน่ะ ถึงบอกว่าถ้าป้าแตนไม่อยู่ในคดีนี้ อย่าหวังว่าจะเห็นครอบครัวนี้เดินเข้าหาลุงพล ความคิดส่วนตัวนะคะ ป้าแตนจะว่ายังไงก็แล้วแต่ อันนี้คือความคิดของ My Love แต่ป้าแตนเข้าข้างลุงพลป้าแตนมาตลอด เพราะเชื่อมั่นในความดีของลุงพลป้าแตนว่าไม่สามารถทำน้องตัวเล็กๆนั้นได้ ไม่สามารถทำได้ค่ะ แต่ชีวิตครอบครัวของป้าแตน ป้าแตนรู้อยู่แก่ใจว่าเป็นยังไง เราถึงรักและห่วง ให้กำลังใจป้าแตนลุงพล เพราะโดนถูกกระทำมา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หรือคนรอบข้างที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นน่ะ ป้าแตนกับลุงพลโดนกระทำมาตลอด เราถึงอยากออกมาปกป้อง ให้คนดีทำความดีต่อไป ให้คนดีมีที่ยืนในสังคมนะคะ ทำไมคนดีคนจนๆจะไม่มีที่ยืนในสังคม ไอ้คนที่มันไม่ดี คนที่มันคิดร้ายผู้อื่นนั่นแหละ ไม่ควรจะมีที่ยืนด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ ที่ชอบมีหรือ อันนี้เห็นมาตลอดของประเทศไทยเราอะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หากคุณทำไม่ดี เราจะสนับสนุนคนไม่ดี เข้าไปมีหน้าที่การงาน ที่จะเอาเปรียบประชาชนได้ไงล่ะ ใช่ไหมคะทุกคน เรื่องพวกนี้น่ะ เราควรจะปรับปรุงกันได้แล้วอ่ะ หากคนไหนที่มันไม่ดี โลกโซเชียลเขาจะช่วยคุณเองแหละเขาจะเป็นหูเป็นตาให้คุณเองแหละว่า คุณโดนกระทำยังไงจากหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทำไม่ดีกับประชาชนยังไงบ้าง เห็นไหมมีหลายคนแล้วที่ทำไม่ดีก็ต้องออกจากหน้าที่การงาน ไม่ใช่เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนนะปิดหูปิดตาประชาชน เพราะประชาชนไม่มีมือถือไม่มีข่าวสารเป็นของตัวเอง ไม่มีเวลาที่จะไปดูข่าวสารทำงานทำงานงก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 เช้ามาออกไปทำนา เย็นมากลับเข้าบ้านกินข้าวนอน เช้ามาตื่นไปทำงานทำนา เย็นมากินข้าวอาบน้ำนอน จะทำอย่างนั้นอยู่ประจำ จะไม่ค่อยได้ดูข่าวสาร แต่สมัยนี้ข่าวสารมันเยอะ เราสามารถทำหรือดูข่าวสารได้ทั่วโลกแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ คุณสามารถดูข่าวสารได้ว่าข่าวสารนี้เป็นยังไง ถ้าคนคนนั้นไม่ได้ดีจริงน่ะ วันหนึ่งเขาก็จะออกมาเปิดเผยว่าคนคนนี้ไม่ได้ดี เป็นเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีต่อประชาชน เขาก็จะออกมาเปิดเผยของคุณ หากคุณไม่ดีจริง คุณก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในหน่วยงานนั้นได้ อย่าไปทำให้หน่วยงานเขาต้องมีมลทินหรือมัวหมอง เพราะการกระทำของตัวเอง หากคิดจะเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนแล้วต้องซื่อสัตย์ค่ะ อันดับแรกเลย ต้องซื่อสัตย์ ใจตัวเองต้องซื่อสัตย์ก่อนนะคะ อันนี้เราไม่ได้ว่าใครค่ะ เราว่าคนที่มีความคิดอย่างนั้นค่ะ มีการกระทำอย่างนั้นนะ วันนี้ก็ออกมาเปิดใจค่ะว่า สิ่งที่เราเห็นมันเป็นยังไง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันผิดหรือมันถูก ความถูกต้องน่ะ มันต้องมาก่อนค่ะ อย่าคิดว่าเวรกรรมไม่มีจริง คุณไปให้ร้ายใคร สิ่งนั้นจะคืนสนองนะคะ คลิปนี้ก็พูดเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝากติดตาม My Love JJ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ My Love JJ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ